ค่ะอยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่ก็อีกแล้วค่ะ พันอีกแล้ว พันดูดูเด้อ พันอยู่อันข้างปากมันไหม นี่แหละ ไม่มีอะไรเลยจอด <laughs> วันนี้นี่มีแต่เกี่ยวสองรอบสามรอบจอดอีกแล้ว ต้องคอยกระโดดลงมาดึงออกนะคะ ถ้าว่า ถ่ายมันพันเข้าไปหลายๆมันก็สิดึงออกยากมันก็สิติด ลงตัวหมดทุกอย่างแล้วค่ะตอนนี้ยกเว้นปาก ใกล้แล้วค่ะใกล้เสร็จแล้ว ใกล้ได้ย้ายอีกแล้ว วันนี้ถ้าไม่มีอะไรขัดข้องก็น่าจะได้ย้ายไปที่ใหม่อีกนะคะ ก็ย้ายไป นา พี่น้องตัวเองเหมือนเดิมค่ะ ถ้าออกรถเกียร์มานี่เขาไม่ต้องไปรับจ้างยากเลย เอฟ ซี เอ้ย เกี่ยวแต่ของเจ้าของเกี่ยวแต่ของพี่น้องเจ้าของนี่เบิด <laughs> ปากนี่ก็แก้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ โทรถามช่างถามอะไร ก็แก้แล้วปรับตามช่างบอกแล้วก็ยังเหมือนเดิมค่ะ โทรถามช่างโก้ช่างโก้ว่าให้เลื่อน สุดแค่ไหนก็ได้แค่นั้นแหละช่างโก้ว่าก็ สุดแล้วนะคะดึงมาสุดแล้ว ก็ยังเหมือนเดิมค่ะติดเหมือนเดิม แต่จักว่าเขาสิเฮ็ดจังใดเด้อบัดทีนี้ ก็อย่างนี้แหละค่ะเกี่ยวได้รอบสองรอบก็ เคียวมาดึงออก แต่ถ้ามันติดอยู่แล้วมันก็สิยากเลยบัดทีนี้ อีหยังอีกอะ อาการเป็นยังไงสิ อ๋อ ข้ามนา ข้ามนา ตกใจ เอ๊ะ จอดดูเดี๋ยวว่าใจบดี <laughs> เห็นรถจอดนี่ ใจมันวึงวึงวางวางยังไงก็ไม่รู้ ข้าวนานี้นี่กินหมูเลยค่ะ มีแต่ข้าวยืน มีข้าวล้มอยู่ ห้องเดียวนะคะ ห้องเดียวให้เดียว งานเดียว เขาเอิ้นจั่งใดเกาะ ที่เหลือคือยืนหมดเลย ถามสปว่า ขึ้นไปข้างบนได้ไหม สปบอกว่าไม่ให้ขึ้นนะคะ มันว่ามีมีราว สปบอกว่าปีหน้าค่อยขึ้น เดี๋ยวปีหน้าค่อยไปทำราวจับที่นั่งข้างหน้าให้มันมีราวจับให้มันนั่งแล้วมันล็อกอยู่น่ะ อันนี้สปยันหน้าทิ่มโต๊ะลงมาหาปาก สปบอกว่าไม่ให้ขึ้น ให้ขึ้นแต่ตอนรถจอดค่ะ ให้ตอนเทข้าวแค่นั้นนะ ให้ขึ้นแค่นั้น มีโอกาสขึ้นรถแค่นั้นจริงๆ คันเก่านี่ยังได้ขับนะคะ คันนี้น่าจะไม่ได้ขับเพราะว่ามันสูง สปยันตกใจแล้วหัวศีรษะลงมา มื้อนี้นี่เป็นตาย้านเด้อนี่บ่ค่อยมีแดดเนี่ย เป็นอึมครึมอึมครึมยังไงก็ไม่รู้ ก้อนเมฆเยอะมาก ยังไงก็ได้ค่ะ ขอให้เกี่ยวนานี้เสร็จก่อนแล้วกัน ปีที่แล้วนี่นานี้เราเกี่ยวอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ มื้อนี้เฮามื้อที่สองแล้วค่ะ เมื่อวานนี้เราย้ายมาตอนช่วงบ่ายๆนะคะ ตีเข้าอ่ะมื้อวันหนึ่งอ่ะ เกี่ยว เกี่ยวหดหญ้า อ่า แดดออกแล้วจ้า อือหือ เต็มจมูกเลย อ่ะ ไปแล้วค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปเอาเคียวมาตามเก็บข้าวข้างคันแทนาก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย